สถาบันเกษตรกรหลายแห่งในทางภาคใต้ครับเริ่มที่จะหยุดรับซื้อยางพาราในโครงการส่งเสริมการใช้ยางจากภาครัฐจำนวน หนึ่งแสนตันนะครับหลังประสบปัญหาการขาดทุนและเกษตรกรได้เข้าร่วมโครงการต่ำกว่าเป้าหมายครับ
สาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เกษตรกรเข้าร่วมโครงการน้อยนะคะ เนื่องจากว่ามีการคัดคุณภาพที่เข้มงวด และมีการจ่ายเงินที่ล่าช้าค่ะ ก็ทำให้บางส่วนนะคะ ยอมไปขายให้กับเอกชน แม้ว่าจะมีราคาที่ต่ำกว่าภาครัฐ ถึงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทก็ตามค่ะ จุดรับซื้อยางพาราตามโครงการส่งเสริมการใช้ยางพาราจากภาครัฐจำนวน หนึ่งแสน ตัน ทั้ง สิบสาม จุดในจังหวัดกระบี่ ซึ่งเปิดรับซื้อยางพาราตามปกติแต่ก็พบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่นะคะไม่ได้มีการนำยางพารามาจำหน่าย เนื่องจากการจำกัดจำนวนขายไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม การคัดคุณภาพที่เข้มงวด และการจ่ายเงินที่ล่าช้า ทำให้ตั้งแต่เปิดโครงการมีเกษตรกรนำยางพารามาขายเพียง สิบ ตันเท่านั้น ไม่ต่างจากเกษตรกรในจังหวัดสงขลานะคะที่ส่วนใหญ่นำน้ำยางสดไปขายที่จุดรับซื้อของเอกชน มากกว่าขายในโครงการของภาครัฐ แม้ว่าราคาน้ำยางขณะนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบถึงสามสิบสาม บาท ซึ่งต่ำกว่าราคาที่รับซื้อตามโครงการของรัฐคือกิโลกรัมละ สี่สิบสอง บาท ส่วนที่จังหวัดตรังนะคะ สถาบันเกษตรกร ห้า แห่งจากจุดรับซื้อยาง สามสิบหก แห่ง หยุดรับซื้อยางพาราในโครงการของรัฐ เนื่องจากไม่คุ้มทุน เพราะว่ามีเกษตรกรนำน้ำยางมาขายน้อย อีกทั้งต้นทุนการบริหารจัดการอยู่ที่กิโลกรัมละ หก บาท ขณะที่รัฐบาลอุดหนุนที่กิโลกรัมละ สี่บาทหกสิบ สตางค์ ทำให้สถาบันเกษตรกรหลายแห่งต้องขาดทุนค่ะ